ตอนนี้ผมก็เตรียมนะครับปิดฝากล่องแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่คือ สองกล่องที่ผมเจาะรูไว้นะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นจุดที่เอามะเขือเทศลงเพื่อที่เขาจะได้ ไต่ขึ้นค้างง่ายๆนะครับส่วนตัวนี้รูเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ผมจะเอาไว้ใส่ออกซิเจนนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้กับเขานะครับทีนี้ผมจะให้คุณดูอะไรนะฮะว่าทำไมผมจะต้องรีบที่จะ เอาย้ายเขาเนี่ย มาลงกล่องนะครับดูนะฮะ <laughs> นี่คือต้นมะเขือเทศที่ผมไปเอามาจาก อะไรนะเขาเรียกว่ากล่องอนุบาลนะครับดูรากเขานะครับ คุณดูถ้าช้ากว่านี้ ความหมายคือมันจะออกจากรูไอ้กล่องอนุบาลไม่ได้นะครับมาดูต้นเขาดิ ต้นเริ่มโตแล้วนะครับ นะฮะ แล้วมันจะลำบากไม่ใช่แค่ขาออกอย่างเดียวนะฮะมันจะลำบากขาเข้าด้วย นะครับซึ่ง ผมยังไม่รู้เลยว่า <laughs> ผมจะเอาเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยปกติเขาจะไม่ทิ้งไว้นานขนาดนี้นะครับ เขาจะไม่ให้มันใหญ่ขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับต้องทำเรียวๆนิดนึง นะฮะ เขาเรียวๆหน่อยแหลมๆหน่อย ค่อยๆหยอดลงไป นะครับ ดูติดมือเลยอะ ดูดิ รากขาดติดมือแรงไปหน่อย นะครับแต่ไม่เป็นไรรากเขาเยอะอยู่นะครับ เอาลงไป นะครับ ค่อยๆนะฮะ ต้องค่อยๆส่วนใครที่ เอาลงตั้งแต่เขายังเล็กเนี่ย นะครับ ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่มีรากเยอะขนาดนี้แล้วผมบอกแล้วว่า ช่องผมเนี่ยนะฮะมันเป็นช่องที่ มือใหม่แท้ๆเลยนะครับเหมือนชื่อช่องแหละนะ TRIAL and GROW ก็คือทดลอง แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ผิดถูกไม่รู้อะเราก็ลองไปด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะทำตามนะครับก็ทำพร้อมกันเลยแล้วก็ถ้าเจอปัญหาก็มาแชร์กันนะครับเราไม่ใช่ช่องแบบมืออาชีพมือใหม่ๆที่มาให้ความรู้กันแบบ 100% แต่ว่าเราใช้วิธี เรียนรู้ไปด้วยกันจากหน้างานจริงนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็พยายามยัดลงไปนะครับแต่ว่าไม่ได้แรงนะค่อยๆเอามือแบบเนี่ย ก็เรียกว่าตะล่อมลงไปนะครับทีละนิดทีละนิด เนาะนะฮะก็ปรับมุมองศานิดนึงนะครับ น่าจะเริ่มลงได้ละนะฮะโอเค เป๊ะนะฮะเนี่ย เขาก็จะเริ่มทรงตัวไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาหนักไงนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง ทำเชือกนะครับให้เขาเลื้อยเพื่อให้ขึ้นไปข้างบน นะครับบนไหนก็คือบนนี้ที่ผมบอกไว้นะก็เลื้อยขึ้นไป นะครับเลื้อยขึ้นไปนะครับแล้วก็แผ่อยู่ข้างบนนะครับที่ผมขึงตะข่ายไว้นะครับเวลาจะเก็บทานก็เก็บจากข้างบนเลยนะง่ายดีนะครับ นี่นะครับต้นหนึ่งต้นแรกผ่านไปนะครับก็ตอนนี้ยังทรงตัวไม่อยู่นะเดี๋ยวผมจะ ค่อยมา เอาเชือกร้อยทีหนึ่งเนาะทำเหมือนต้นเมลอนนั่นแหละ นะครับ อีกต้นหนึ่งนะฮะต้นนี้จะเล็กกว่านะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการ เอารากลงไป นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำที่ต้นนู้นแล้วกันนะครับ โอเคนะต้นนี้ไม่น่าจะยากครับเพราะว่ารากเขายังไม่ได้เยอะมาก ยังพอที่จะค่อยๆยัดลงไปได้นะครับ อุ๊ยเกี่ยวนิดนึงเดี๋ยวหัก ถ้าใครมาทำทีหลังผมดูคลิปนี้ก็ จะได้เอาไปเป็นไกด์ไลน์ว่า อย่าเอาลงช้าไปนะครับ <laughs> อย่าให้เขาเติบโตมากเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบากตอนยัดลงไปในกล่องจริงนะครับ นี่ขนาดนี้ก็เริ่มล้มละนะครับ เดี๋ยว หมุนก่อนนะครับให้เขาพิงตาข่ายไว้ก่อน อย่างเงี้ย นะพิงไว้ นี่อย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับก็โอเคมาดูกันนะครับหลังจากที่ลงกล่องแล้วเรียบร้อย นะฮะเหลือแค่ ขึงเชือกให้เขา นะครับให้เขาเลื้อย ปึ๊บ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 เลื้อยมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะฮะข้างบนตะข่ายนี้นะครับผมก็จะเก็บกินจากข้างล่างเก็บลูกเขาอะนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธี นะเรียบร้อยสำหรับการนำ ต้นมะเขือเทศ Black Cherry ลงกล่องจริงนะครับที่เหลือก็ ผมจะเดินสายออกซิเจนจริงๆผมเดินไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมมาบอกวิธีการเดินแล้วกันนะครับว่าผมใช้วิธีการเดินสายออกซิเจนยังไงเนี่ยเตรียมไว้แล้วเห็นไหมนะครับแน่นะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆมาอัปเดตนะครับการปลูก ต้น Black Cherry ให้ดูกันเรื่อยๆเนาะ นะฮะอ่ะก่อนที่จะปิดคลิปมาดูกันก่อน นะว่าต้นเขาเริ่มโตขนาดนี้แล้วนะผมสังเกตอย่างหนึ่งคือ ต้นมะเขือเทศเนี่ย เขามีกลิ่น ที่ เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะผมดมดูเมื่อกี้ นะดมดูแล้วแบบมีกลิ่นอะ เนี่ยดมมือรู้เลยนะมันเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนใครจริงๆเลยนะต้นมะเขือเทศเนี่ยนะครับ อุ๊ยเริ่มเหมือนจะมีดอกแล้วอะ นะฮะเดี๋ยวอีกไม่น่าจะนานนะน่าจะมี การติดดอกบอกออกมาให้เราเห็นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป ในการย้ายต้นมะเขือเทศ Black Cherry นะครับเอามาลงกล่องจริงนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตนะครับในเรื่องของหลายๆอย่างในการดูแลการให้ปุ๋ยหรือแม้แต่ธาตุเสริมอาหารเสริมอะไรประมาณนี้นะครับเติบโตไปด้วยกันครับนะครับกับช่องนี้ครับ Trial and Grow ครับผม